ใส่เบ็ดปลา เอาเบ็ดปลาใส่เป็นเบ็ดกบ แต่ว่าก็เฮ็ดเป็นลานคือกันกับเบ็ดกบเนาะ
แม่น
อืม นี่ค่ะพี่น้องห้อยต่องแต่งเลย โอ้นี่ค่ะพี่น้อง
กบ
โอ้ใสใสใส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้ เป็นปนปลาคอค่ะ
บ้านนาพาสุขสวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆคือเก่าครับผม
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดกบเบิ่งเนาะครับเนาะ หลังจาก ก่อนหน้านี้เฮาใส่เงียบครับ ได้แต่กบน้อยครับ กบน้อยเขา2ตัว3ตัวนะครับ มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาลองใส่เบ็ดกบเบิ่งครับ อยากรู้ครับว่ากบมันตัวใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะครับ ไปลุ้นนำกันครับว่าเฮาสิได้โตบ่นะครับ
แต่ว่าเบ็ดกบทางอุดรผัดเป็นแนวนี้ค่ะ ทางอุบลใส่เบ็ดปลาเด้ค่ะแนวนี้
เบ็ดกบนี่ทางอุบลบ่มีครับ มีแต่เบ็ดลั่นเนาะครับ ผมก็เลยเอาดัดแปลงเอาเบ็ดปลามาใส่ครับ เพราะว่าดวงเบ็ดมันก็ พอกันเนาะครับ ใส่ได้ครับ แต่ก็สิอ่อนแหน่จักหน่อยครับผม
เดี๋ยวเราไปเบิ่งการใส่เบ็ดของคนอุดรเนาะค่ะ เอาเบ็ดปลามาใส่เป็นเบ็ดกบค่ะ เราสิใส่นำไร่นาเนาะค่ะ นำไร่นาเลาะห้วยนี่แหละ ไปดุยดุยดุยไปละ ที่จริงกบใหม่มันก็ยังโตบ่ใหญ่ดอกค่ะ แต่ว่าก็หาเทื่อเพื่อฟลุกเนาะ มีโตใหญ่ๆมาติดเบ็ดเราหรือบ่ว่าสิเป็นกบเป็นปลาก็ ดีเบิดค่ะ อ๋อ ใส่เบ็ดปลา เอาเบ็ดปลาใส่เป็นเบ็ดกบ แต่ว่าก็เฮ็ดเป็นลานคือกันกับเบ็ดกบเนาะ
แม่น
ข้อยเคยเห็นเฒ่าพ่อเลาใส่แต่กี้น่ะ ใส่เบ็ดกบมันสิเป็นเบ็ดตรงๆเลย ยาวประมาณค่าแขนนี่ล่ะ แล้วก็เฮ็ดเป็นลานแนวนี้นะ
อันนั้นเขาเอิ้นเบ็ดล้านเสียบลงดิน
เหยื่อเรานี่เป็นหยังนั่นเฒ่า
ไส้เดือน
ไส้เดือน หรือขี้กระเดียนค่ะ <laughs> เหยื่อถึงพื้นบ่นั่นเฒ่า
บ่ บ่ถึงเหยื่อลอย ลอยอากาศบ่ลอยน้ำ
<laughs> เหยื่อลอยอากาศค่ะพี่น้อง เบิ่งสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งไกลๆว่า คำว่าเหยื่อลอยอากาศมันลอยประมาณไหน แชบ นี่ค่ะพี่น้อง ห้อยต่องแต่งเลย โอ้ แน่ถือคอย เนี่ย ไป ใส่หลังต่อไปค่ะ
ช่วงกบน้อยไปต่ำ
โอ้ ตกน้ำ
เจ๊ถอยเจ๊
โอ้ย คือว่าให้เก๋ถอยเนาะบาดนี้
ไปบ่ได้
ไปย่างก่อน ยามแลงบรรยากาศดีดีค่ะ ทุ่งไร่ทุ่งนา ข้าวกำลังงามค่ะ ถืกฝน อาทิตย์ที่แล้วนี่ฝนมาเนาะค่ะ
ใส่แล้วจำใส่กันเด้อเจ้าเด้อ
บาดนี้ ให้จำว่าติ ว่าเฮาใส่หม่องใดแหน่
เบ็ดประมาณ 20 หลัง ยามแท้ๆ กับเมียบ้านเหลือบ่พอ 10 หลังบ่ได้เด้อเฮา
<laughs> มันคาดว่ามันสิเป็นจั่งซั้นเด้เฮ้ย <laughs> โอ้ย ยามเจ้าใส่เจ้าก็ต้องใส่เรียงไปให้แบบว่าเวลาเฮาย่างยามนี่ให้มันเป็นแนวเดียวกันเฒ่า มันจั่งสิบ่หลง ข้อยแฮ่งหลงๆ ลืมๆ อยู่ อิหยังล่ะข้องขาเจ้านั่น
เอ๊ะ
ข้องขาอยู่น่ะ
เนี่ย
ขา ขา
โอ้
ข้องขา
เกี่ยวไหม เกี่ยวไหม
กางเกงก็แบบเท่ค่ะ ถุงส่งบี้ออกมาเบิดอะ กางเกงรุ่นใหม่ ติดแอร์
ข้ามันลุก
ข้ามันลุกทุ่ง
ผู้คันเฮา
สถานการณ์โควิดแบบนี้เนาะค่ะ อยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนานี่ปลอดภัยที่สุดค่ะ ไปในเมืองในนาก็อันตรายเนาะ เฮาก็หาอยู่หากินไป นำทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานี่ปลอดภัยที่สุดค่ะ ผู้อยู่ในเมืองในนาก็ดูแลเจ้าของดีๆเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นห่วงอยู่เด้อ เพราะว่าปูกับตั้มก็เพิ่งสิมาจากในเมืองในนาคือกันค่ะ ความรู้สึกมันเป็นทุกข์ใจอีหลี บอกบ่ถูกคือกัน บัดมาอยู่บ้านนอกเฮาแล้วก็รู้สึกโล่งค่ะ รู้สึกปลอดภัยขึ้นหลาย
สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับผม
เฮาใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งสามหลังแล้วเนาะ บาดนี้ปูกับตั้มสิขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนเด้อค่ะ มันค่ำมันมืดแล้วเนาะ เดี๋ยวมันสิบ่แล้วง่ายค่ะ กะช่วงที่ใส่เบ็ดไป ถ้าเห็นบรรยากาศดีๆงามๆ กะสิถ่ายมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าค่ะ ไป เดี๋ยวเฮาใส่เบ็ดกันเลยค่ะ
ครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็แล้วแล้วเนาะครับ มืดตึ๊บเลยครับ 20 หลัง <laughs> เฮามีเวลาหน่อยเนาะครับ มาค่ำเกินไปครับ ครับ มื้อนี้สิยามสองรอบครับ กลางคืนรอบหนึ่ง แล้วก็เช้ารอบหนึ่งครับ พ้อกันตอนยามครับพี่น้อง
จ้า
ครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลายามเบ็ดรอบแรกเฮาเนาะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มครับ ไปกันเลยครับผม ไปยามเบ็ดนำกันครับ
ปัญหาของเฮาในตอนนี้คือ เฮาจำบ่ได้ค่ะ ว่าเฮาใส่หม่องใดแหน่
แฮ่งนับมื้อแฮ่งจำบ่ได้ แม่นนี่บ่ล่ะ
อิหยังล่ะบ่หั่น มันหมอกลงค่ะพี่น้อง
โอ้ย
เป็นจั่งใดเหยื่อลอยอากาศเรา
เหี้ยตาย เหี้ยบ่ดิ้นแล้ว
เหยื่อตาย
โอ้ยังดิ้นอยู่ตัว
ฮะ
นี่ได้เขียดหน่อย อ่ะแล้วต่อไปเข้าไปทางไหน
ไป น่าจะทางนี้มั้งเฒ่า นี่
ไปทางนี้นะ นี่แหละใช่ปะ มีตัว
ไสเฒ่า
กบกำลัง
แม่นเขียดโม้หรือแม่นกบนั่นโอ้นี่ค่ะพี่น้อง
กบ
อย่าฟ้าวเด้อข้อยเอาให้พี่น้องเบิ่งก่อน ตัวน้อยค่ะตัวส่ำเขียดโม้นี่เนาะ
กบตัวช่วงนี้แหละครับตอนนี้
อย่าแยงไฟใส่โตเขามันจะบ่เห็น จ้ะ ประมาณนี้อ่ะ
ครับผม
กบกำลังอันนี้เนาะ กบใหม่
กบไหม
เฮาก็สิใส่เหยื่อค่ะ แล้วมื้ออื่นเช้าเฮาก็จั่งสิมายามอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
แมน
หมานๆค่ะพี่น้อง โตส่ำนี้คันได้หลายโตก็พอต้มส้มอยู่เอาย่างไฟจักหน่อยเนาะ ต้มใส่ผักกะแยง ไปลุ้นหลังต่อไปเฮา
สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมายาม เบ็ดกบรอบเช้าเนาะครับเมื่อคืนนี้เราได้ไปตัวหนึ่งครับผมบ่หมานครับเมื่อคืนนี้ครับ ไปลุ้นนำกันเลยครับผม
<laughs> ลุ้นนำกันจ้า คือสิหมานแฮงเนาะเห็นนั่นดึกเบ็ดโอ้ยว่าซั่น
บ่ได้ตัวงวดนี้คือสิ พักผ่อนยาวอยู่เฮา
<laughs> คันบ่ได้โตมันมื้อนี้เฮาคือสิได้พักผ่อนยาวอยู่ว่าซั่นพี่น้องคือเว้าเป็นตาลีโตนแท้ ก็มันบ่มีฝนเฒ่าเอ้ยมันแห้งมันแล้งเจ้าสิให้เอากบเอาเขียดมาแต่ไส <laughs> ฝนหัวแต่มาอาทิตย์เดียวอาทิตย์ก่อนนี่ค่ะ
ร้อน
ร้อนบ่เฒ่า ไม้มันก็เป็นตามีเนาะ มันหั้ง บ่มีกบมีเขียดมีปูมีปลา มีเขาอาจจะมีอยู่แต่ว่าเขาคิดว่าเขาบ่อยาก <laughs> บ่อยากบ่กินดอกเขาว่า
โอ้ยกินแน่
<laughs>
เรื่อยๆ
ปกติคนมันเคยหมานอยู่มันก็สิบ่ได้จักโตสองโตพอได้ป่นแหน่บ่ ดึงขึ้นมาอู้ ขี้กระเดียนค่ะพี่น้อง
กบก็บ่ได้เบ็ดจักสิได้ครบบ่บุ
<laughs> นี่ล่ะ
ไปทางใดบ่ฮะ
ปัญหานั่น <laughs> จื่อบ่ได้ค่ะว่าใส่ไว้ไสแหน่ <laughs> เออ 6 โมงเช้าแล้ว พระลั่นระฆังล่ะ เป็นหยังยามได้ยินเสียงระฆังจั่งซี้หมามันคือเห่าคือหอน
ผู้เฒ่าคือดิ้น
ฮะ
โอ้ผิดคิวพี่น้อง
โอ้ใสใสใส เดี๋ยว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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ ปลาบ่เฒ่า โอ้
ปลากินเบ็ดกบบัดนี้
กระโดดกินเขียดกินกบกินเขียดบ่ไสดึงขึ้นมาเบิ่งเฒ่า โอ้ ท้องไข่อ่องป่องค่ะพี่น้องสงสัยเพิ่นสิกระโดดกินเขียดกินกบ
โอ้พอปนอิ่มอยู่
อืม
เอาได้ผิดคิวตัวนึง
โอ้ได้ตัวหนึ่งก็มีแรงนะ ผิดคิวค่ะพี่น้อง ใส่นอแนวใส่บาดนี้ โอ้มือสั่น
ได้
โอ้ยภาพก็ได้
สองตัวแล้วครับก็มาขึ้นกบน้อยตัวนึง
<laughs> โอ้ยกอไผ่ค่ะพี่น้องสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็ได้ ไปออกไปทางนอกเถอะ กอหัวข่อย
ไปย่างครับ
ไป หลงเบ็ดกับพี่น้องย่างกายโอ้ เป็นจั่งใดเฒ่า มิดจีรีค่ะพี่น้อง โอ้ย ฟาดเอาขี้กระเดียนออกแบบเขียดขมแฮงว่าบ่มีปลา เอ้ยได้มาแต้มหนึ่งแล้วก็ ไคละล่ะ
<laughs>
<laughs> บรรยากาศเป็นตาฝนตกแรงค่ะพี่น้อง ลมวีวีมืดแหม ขี้กระเดียนห้อยต่องแต่งอยู่ค่ะพี่น้อง หลังสุดท้าย อวสานการใส่เบ็ดกบของตั้มค่ะ
บ่หมานคัก
<laughs> ก็หมานอยู่เดะล่ะ ก็ได้กบอยู่เดะล่ะตัวหนึ่ง แล้วก็มีผิดคิวตัวหนึ่ง ก็ถือว่าหมานอยู่ แต่ว่าบ่ตามเป้า
ป่นน้ำหลายๆเอาเนาะ
แม่น ป่น ใส่น้ำหลายหลาย <laughs> เออ
พอแล้วเช้าอยู่ ยังดี โชคดีอยู่มื้อนี้เราเก็บเบ็ดขึ้นได้ครบ
แม่น นี่คือความโชคดีของเรา ถ้าได้เบ็ดบ่ครบนี่ก็สิ โอ๊ย ขาดทุนหลุบว่าแม่นโยนลงสร้างอีกแล้วเนาะเฒ่าเนาะ
นี่ครับพี่น้องสองตัวเราครับปลาคอผิดคิวกับกบน้อยตัวหนึ่ง
<laughs> ก็ถือว่าหมานอยู่ดอก
ไป ไปเราได้เมนูแล้วครับ ได้ข้าวเช้าแล้วครับก็สิป่นเนาะ
ใส่น้ำหลายหลายเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่นบ่ แม่นบ่เจ้าสิป่นหยัง
ลวกผักหลายหลายเนาะ จ้า ข้อยว่าข้อยสิป่นล่ะ เมนูโปรดของผู้เฒ่าค่ะ ผู้เฒ่ามักกินป่นเนาะ
ป่น น้ำเจาะผักหลายๆ
อืม
ไปครับ เมนูเช้านำกันครับ
จ้า ไป กลับบ้านกันเรา
ไปเรา เฮ้ย
โอ้ย ทั้งใดสูงดีเด้อ ถึงยังกูได้คือถึงเครื่องเลย โอ้ยคือร้อนทีทีอะไรเนี่ย
เฮ็ดอะไรนะสาว
แม่น ตีฟ้า
เมื่อวานนี้ยังสมองว่า
มื้อวานเฮ็ดโครง
โอ้ สุกเลย ดีเบิ่งคันตัวได้ที่ ทางไอ้สุกแล้วต่ำเลยม่วน ทำที่ไหนก่อนเสด็จอยู่ที่นั่นได้ดูเลยเฮ็ดโต แนวได้มันสิ
นี่เนาะค่ะ เมนูเช้านี้ของเราเนาะ เป็นป่นปลาข่อค่ะ ที่เราไปใส่เบ็ดมาได้เมื่อคืนนี้เนาะค่ะ เมนูเสริมเราก็สิมีตำถั่วค่ะ ปลาทูทอดไข่ต้มเนาะ ขาดบ่ได้เลยค่ะ หมกมันแก้วพ่อใหญ่ค่ะ <laughs> มักแรง ผักเราก็นี่ค่ะ ตามมีตามเกิดผักข้างรั้วค่ะ บักลิ้มไหม้
โอ้
มะระขี้นกค่ะ บักงูเงี้ยวเนาะ ผักกาด
แต่แซ่บขนาด
อ๋อ
ตอนปลาแดก ตอนปลาแดกทางอุดร
<laughs> ปลาแดกพ่อใหญ่มักจีกแรงเดะนี่ พ่อเข้ามาพ่อ
ตึกสะดุ้งไว้หลายๆเด้อทางอุดรเด้อ
<laughs>
ทางนี้บ่มีน้ำ สิไปเอาปลาแดก
ถ้ากินปลาแดกนำยาย
โอ้ยป่นปลาตัวนี้ กับดินไม้ก็สุดยอดแล้วลูกเอ้ย
สุดยอดเลยแล้วพ่อเอ้ย ของโปรดผู้เฒ่าเลยล่ะ
โอ้ยพอมากแห้งเลย
กินกินพากันกินเลย
พอครับลงมือครับ มาครับกินข้าวนำกันครับผม
เด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันเด้อนี่ข้าวเช้าได้นี่3 โมงละ
<laughs> เรากินข้าวเช้าสวย บาดข้าวเที่ยงเราก็กินตอนบ่ายโมง
แซ่บเป็นยังไง
<laughs>
แซ่บเป็นยังครับ
โอ้ย
พยากรณ์ว่าจั่งใดเกาะ สิมีฝนบ่
ผมน่าจะ
แต่ว่าหมู่บ้านมีฝน แต่มื้อนี้บ่มี <laughs> ลมพัดไปแล้ว
มีหน้ามันจะมี
ให้มันมาแน่เนาะฝนเนาะ
เต่าให้เต่าหน้าออกมันมีหนามมันตาย
ค่ะ บัดนี้ปู่ก็สิขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อค่ะ